เราเข้ามาในเขื่อนนะครับขุนด่านแล้วครับท่านผู้ชมครับอ๋อโห
คือด่านเขื่อนนะครับทุกคน
โอ้ไม่
ตอนนี้เราลองจะมาด่านเขื่อน
เอาละฮะ
ป้าก็
เออหนูก็เก็บภาพไปพิมพ์
เอา
โอเค
ด่านเขื่อน
ขุนด่านปราการชล
อุ้ยเออมีกลางเต็นท์เกะตากลางเต็นท์นี่แล้วมั้งเขาเราอะ
ไม่ปื้นไหมเห็นไหม
ว้าวครับนี่ไงฮะ
โอ้มีน้ำไหล
เราไปจอดนั่นได้เลยบอกว่ามันมัน มันจะเข้าอย่างนั้นครับนี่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 เด็กๆครับ
เลยเหรอ
เราต้องขับ
แล้วแต่ขึ้นเขาโป๊ะเสร็จแล้ว
ไม่ ไม่ต้องแซง
ไม่ไม่เห็นเลย
อ้าว ชาวบ้าน
ก็สะบัดไม่เลย เขาเนี่ย
โอ้ยปวดหัวว่ะ
เฮ้ย มันเป็นอะไรไอตัวเล็กเนี่ย
อาจีอาจีอาจี
อยากตีก็อยู่เฉยเฉยอยากตีก็อยู่เฉยเฉย
แม่
อยากตีก็อยู่เฉยเฉย
นู่นไงใช่ไหม
ตรงมันเลยตามเขา
ใช่พ่อไหมไม่เขามองพ่อไม่ได้มองเธอ
ว่ายังไงยังไงใช่ไหมรถเก๋งนั่นน่ะนั่นนั่นนั่นนู่นนู่น เออนู่นน่ะ
ใช่หรือเปล่า
นี่ไงนู่น
ทำไมพ่อ
อย่าแย่มือลงไปเห็นไหมน่าเห็นไหมรถขึ้นเขา
สร้างสรรค์ ให้ชุมชน
เดี๋ยวจะขึ้นรถไฟฟ้ากันเดี๋ยวเดี๋ยวระวังลูกมันเลย ไปจอดข้างบนเนาะ รถรถมารถมานะรถนี้ เบียร์ก็ รอที่ก็จะไปไหนเดินเหรอ เนี่ยเดี๋ยวดูก่อนตรงนี้ก็ได้นี่เดินดูขอบขอบถ่ายรูปวิดีโอก่อน เอาละฮะ ตอนนี้เลยครับไปดูน้ำก่อนเลย เอา นี่ไงนี่ไง
พร้อมทีมงาน
อืม เออเออเออฮะ
มาแล้วมาแล้วชุมชน ต้องก้าวหน้า
เขามีเรือเช่าด้วย
ดำเนินทาง
ว่ายน้ำ
พร้อมกับพัฒนา
สอง
ร่วมแรงสร้างสรรค์
ทำไมต้องนับแรงขนาดนั้นเดี๋ยวก็เทือนหมดหรอก
ชุมชนให้มีค่า
มา มันลงไปแล้ว
อ่า
ดำเนินทาง หลักมั่นในความเป็น
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปรอก่อน รอตาก่อน ไปเดินไปงั้นเดินไป
ขอความเป็นจริง ในศักดิ์ศรีของลูกผู้ชาย รวมแรงรวมใจ พัฒนาสมิต มีหวัง กล่าวไกลสวยงามสร้างฝัน ในความเป็นจริง สร้างในสิ่งที่สวยงาม กลุ่ม ดรชา มาแล้วมาแล้ว ชุมชน ต้องก้าวหน้า
เดี๋ยวก็เวียนหัวหรอกเดี๋ยวถ้าเวียนหัวแล้วล้มฟาดนะ นั่นนะ
พร้อมทีม
ล้มฟาดก้อนหินนะ มาออกกำลังกายกันเดินหน่อยเด็ก
ออกกำลังกายแล้วก็หยุด
ๆอ่า อืม
สามหนึ่งหนึ่งสองสามสี่สองสาม
มาแล้วมาแล้วชุมชน ต้องก้าวหน้า ด็อกเตอร์ชา พร้อมกับทีมงาน ร่วมแรงสร้างสรรค์ ให้ชุมชนให้มีค่า กลุ่มด็อกเตอร์ชา
ห้ามออกนอกห้ามออกนอกมา
หลักมั่น ในความเป็นจริง
โอ้ระดับน้ำเยอะมาก ไม่ได้มาเลยเลยไม่ลงไม่เอาไม่เอามาขึ้นแล้วมาขึ้นนี้
ขอความเป็นจริง ใน
อย่าลงไปข้างล่างอย่าไปข้างล่างขึ้นบนขึ้นบน
ศักดิ์ศรี การ
เออ ขึ้นมา
รวมแรงร่วมใจ
เอาแล้ว
พัฒนาตรงนี้ให้มีหวัง
เราเก็บเก็บ
กล่าวไกลสูงงามสร้างฝัน ในความเป็นจริง สร้างในสิ่งที่สวยงาม กลุ่ม ด็อกเตอร์ชา มาแล้วมาแล้ว
อุ้ย
ชุมชน
ไป
ต้องก้าวหน้า ด็อกเตอร์ชา
ไป ไปเลยไปเลย
พร้อมทีมงาน
นี่ไงเห็นไหม เดี๋ยวอีกเดี๋ยวอีกมา อ่านี่มาดูด้านล่างแล้วมาดูด้านล่างแล้ว โอ้โห อ่ะ เฮ้ยไปเลยไปเลยตรงกลางไป ป้าไปดูข้างล่างเลยป้าป้าป้า เดินไป เห็นไหมข้างล่างเห็นไหมเนี่ย
มาแล้วมาแล้วชุมชน
เนี่ย ไอ้ปื้มมานี่ เอาฟาดแต่เนี่ยเก็บ
ก้าวหน้า ด็อกเตอร์
แอบนี่แอบที่นี่
นิดหน่อย
ไม่ใส่ไม่ใส่มา
พร้อม
รถมารถมา
แรงสร้างสรรค์ ให้ชุมชนให้มีค่า กลุ่มด็อกเตอร์ชา หลักมั่น ในความเป็น
ระวังระวังนะระวัง
ขอความเป็นจริง ในศักดิ์ศรีของ
มาไปไปไป
การ รวมแรงรวมใจ
อย่าเล่น
พัฒนาจง
พ่อจ๋า
รวม
ให้มือก่อน
กล่าวไกลสวยงามสร้างฝัน ในความเป็นจริง
อืม ไป
แม่
เออเออเออไปไป
สวยงาม กลุ่มด็อกเตอร์
มานั่งบนนี้เดินบนนี้ปื้ม
พ่อนี่
ระวังรถระวังรถ
พ่อนี่ประเทศอะไร
แล้ว
เออ
ประเทศนี้อ่ะ
เออเออประเทศไทยนี่แหละ ระวังรถลงขึ้นบน
ด็อกเตอร์ พร้อมทีมงาน
เขาก็
เออไป
พ่อ เขากันน้ำไว้ ว้าวมันคือน้ำตกกระบอก เฮ้ยมือตรงนี้เหมือนกัน
มาแล้วมาแล้
น้ำ
วชุมชน
น้ำสะอาด ใช่
อย่าปีนะ
ก้าวหน้า
จะตกน้ำ น้ำมันลึกไหม
ด็อกเตอร์ชา
ลึกสิ ลึกร้อยเมตรเลยแหละ
พร้อม
ลึกหนึ่งร้อยเมตร แต่ปีศาจมันได้
รวมแรงสร้างสรรค์
ปีศาจตัวใหญ่เหยียบน้ำจะจมไหม
ให้ชุมชน
จม
แต่ตัวใหญ่หนึ่งร้อย
ไม่มีค่า
เออ ไร้สาระ
ด็อกเตอร์ชา หลักมั่น ในความเป็นจริง
แต่มันจะดูอ่ะ มันจะดูอ่ะคือน้ำ ทำไมมัน
มาเดินกลับมา มาดูฝั่งนี้บ้างสิ
ขอความเป็นสุ
เดี๋ยวขับมารถเนี่ยดูเนี่ย
ศักดิ์ศรีของลูกอีสาน
ดูนี่ข้างล่างเห็นไหมเนี่ย
รวมแรงรวมใจ
เห็นไหม
พัฒนาจง
อย่าลงไปนะรถมาอย่าลงไปนะรถมานะอันตรายนะ
กล่าวไกลสวยงาม
อย่าเดี๋ยวมือเดี๋ยวมือเผื่อไอ้เพิ่ม
สร้างฝัน ในความเป็นจริง
อืม
สร้างในสิ่งสวยงาม
ไป
เขาพูดว่าปิ่นผู้คนนะคะ
กลุ่ม
เขาพูด
ด็อกเตอร์ชา
เฮ้ยตรงนี้เขาพูดว่าตรงนี้เขาพูดว่า
มาแล้วมาแล้ว ชุมชน ต้องก้าวหน้า ด็อกเตอร์ชา พร้อมทีมงาน
ไป
กระโดด
ไป
ว่าไม่ ทำไมพ่อไม่เหยียบล่ะ
เหยียบทำไมอ่ะ
พ่อไม่กระโดดอ่ะ พ่อ บอกว่าพ่อไม่กระโดดอ่ะไอ้พ่อพ่อโดดเหรอ
ไม่โดดเดินข้ามก็ได้
มาแล้วมาแล้วชุมชน คนก้าวหน้า เราเดินทาง พร้อมกับ
ระวังรถนะเด็ก
แรงสร้างสรรค์ ชุมชนให้มีค่า
ๆมาเดินมาแล้ว
รักเดินทาง หลักมั่น
อย่าวิ่ง
ในความ
รถเหยียบนะ ปาแค่แล้วมาแล้วป้า
ไปดูกันอีก